มันจะไอนั่นอะอะอะ yeah คือยังไงวะอะใจมันเต้นเหมือนมี DJ มา mix ข้างใน yeah เจอเธอครั้งแรกเหมือนโลกหยุดหมุนเบสลงตรงใจแบบไม่ต้องวนสายตาเธอจังหวะดีเหมือนในซิงเกิลพูดไม่ออกแต่หัวใจดิ้นสิงเธอเดินมาพร้อม beat ในหูทุกก้าวของเธอคือ hook ใหม่ใน loop อยากพูดแต่เสียงมันหาย มันจะไอนั้นนะฉันอธิบายไม่ได้ ทุก move ที่เธอทำคือ vibe เหมือนไฟนีออนกระแทกใน night พูดตรงๆไม่ต้องเกริ่นใจมัน drop ก่อนเบสจะเล่นแหละมันจะไอนั่นนะแบบจึ้งเลยบะฉันพูดไม่ออกแต่ใจมันว่าเธอเดินผ่านมาเหมือนซีนในหนังคือมันใจนั้นนะอ่ะอ่ะอ่ะมันจะไอนั่นนะแบบจึ้งไปหมดเธอยิ้มทีเดียวเหมือนโดน flash shot ใจมันเต้นไม่อยู่อยู่ใน beat เพราะเธอคือ vibe ที่ทำให้โลก repeat อย่าถามว่ารู้สึกไง เพราะตอนนี้สมองมัน freeze ไป เห็นเธอครั้งเดียวฉันก็ค้างเธอมันฟิลเตอร์ที่โลกยังสร้างไม่ได้ เดินเข้ามาแล้วทำให้โซนเปลี่ยน ฉันพูดผิดจังหวะเพราะใจมันเด่นทุกคำพูดกลายเป็นเสียงเพลงมันจะไอนั่นนะทุกครั้งที่เห็น
มือสั่นเหมือนเบสมันสั่นสายตาตรงกัน ใจฉันค้างทุกอย่างมันกลายเป็น motion เหมือนโดน cut scene กลาง
มันจะไอนั่นนะแบบจึ้งเลยปะฉันพูดไม่ออกแต่ใจมันว่าเธอเดินผ่านมาเหมือนซีนในหนังคือมันใจนั้นนะอ่ะอ่ะอ่ะมันจะไอนั่นนะแอบจึ้งไปหมดเธอยิ้มทีเดียวเหมือนโดน flash shot ใจมันเต้นไม่อยู่ใน beat เพราะเธอคือ vibe ที่ทำให้โลก repeat ใจมันแหลกแต่สายตา zoom in มือสั่นไหลแต่หน้าฉัน still cool you in scene ทุก move เธอคือเทรนด์ไม่ฉัน lost ใน vibe ของเธอทั้งในอยากอธิบายแต่คำมันหล่น ทุก beat ที่ดังคือเธอที่โดนท่านี่คือเมมฉันยอมแพ้ เพราะเธอคือ boss ของทุกจังหวะว้าว้าว้ามันจะไอนั้นนะแบบจึงใบบาเธอทำให้ใจฉัน burn ขึ้นมา ทุกจังหวะของเพลงมันตรงกับเรา มันจะไอนั้นนะแบบว้าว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 มันจะไอนั่นนะแบบจึงใบบะฉันพูดไม่ออกแต่ใจมันหมดเธอเดินผ่านมาเหมือนสิ่งในหนังคือมันจะไอนั้นวะอาแบบมามันจะไอนั่นนะแบบจึงใบหมดเธอยิ้มทีเดียวเหมือนโดน flash shot ใจมันเต้นไม่อยู่อยู่ใน beat เพราะเธอคือ vibe ที่ทำให้โลก repeat โลก repeat เพราะเธอคือ vibe ที่ทำให้โลก repeat